ปุตตะกาโม ละเภ ปุตตัง ธนะกาโม ละเภ ธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสะภังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสสรา สีเสปติฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจะเน สังโฆปติฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมค กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวทะเนนิจจัง ปติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันฐิตา ระตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเณเมตตสุตตะกัง ธชัคคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการสันฐิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตัปปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชฌตุปัททวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเต